เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เอาได้ไงประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะ เปิดโฉม CHANATHIP สงกระสิน box set แพงสุดหน้าประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยเลยก็ว่าได้ เมื่อทาง บี จี ปทุมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีก สร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการฟุตบอลไทย เปิดตัว CHANATHIP สงกระสิน Exclusive Box Set V Volume วัน Limited Edition มีเพียงแค่ สิบแปด ชุดเท่านั้น ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ภายใต้ box set ประกอบไปด้วย เสื้อ บี จี พี ยู ไทยลีกปี สองพันยี่สิบสาม Home Jersey สีน้ำเงิน และก็ Away Jersey สีขาว Third Jersey สีแดง พิเศษโลโก้สิงห์จำนวน สาม ตัว Full Flex พร้อมลายเซ็นเจ CHANATHIP บนเสื้อทุกตัว ต่อมาจะเป็นนาฬิกา G-Shock รุ่น จี เอ เจ็ดร้อย ซี เอ สอง เอ ดี อาร์ ดีไซน์พิเศษ Limited Edition CHANATHIP สงกระสินปะทะ บี จี พี ยู จำนวน หนึ่ง เรือน โปสการ์ดภาพถ่ายเจ CHANATHIP สงกระสินจำนวน หก รูป Certificate of Athletics ของทางสโมสร และก็บรรจุในกล่องไม้ บี จี พี ยู ด้านข้างยิงเลเซอร์ CHANATHIP สงกระสินเบอร์ สิบแปด พร้อม run-on ทุกกล่องในครั้งนี้นะ ยังไม่พอเท่านั้นนะครับผม ทั้งนี้แฟนบอลที่ซื้อ CHANATHIP box set เนี่ย ยังได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าร่วมกิจกรรม Meet and Greet with J ในวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม โดยบัตรเข้าร่วมงาน Meet and Greet with J จำนวน สอง ท่าน โอกาสสุดพิเศษในการถ่ายรูปร่วมกับทางเจ CHANATHIP สงกระสินอีกหนึ่งรอบในครั้งนี้นะ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะผมสวยบาดตาบาดใจนะฮะ ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง เป็นเฉพาะของเจ CHANATHIP สงกระสินคนนี้คนเดียวเท่านั้นครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ราคา หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาไม่แพงเลยนะครับ สำหรับทางใครที่คลั่งไคล้เจ CHANATHIP สงกระสิน เรามาดูประเด็นข่าวจอมมารกันครับ เอาง่ายๆบังยีเปิดสาเหตุที่ทางปิยพงษ์ผิวอ่อนนั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ในครั้งนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเดอะตุ๊กนั้นคือที่สุดแล้ว เมื่อวังยีวรวีมักกุดี อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และก็ฟีฟ่า member มั่นใจเลยว่าฟีฟ่าจะไม่แบนสมาคมลูกหนังไทย เพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานโอลิมปิกไม่ได้สั่งให้นายกสมยศลาออก แต่เป็นการวิจารณ์และก็แนะให้พิจารณาตนเองเท่านั้น ถ้าคุณไม่ลาออกใครจะไปทำอะไรได้ มันอยู่ที่ความรู้สึกของคุณด้วยซ้ำไป ถ้าขอลาออกด้วยความรับผิดชอบ ทุกอย่างมันก็จบแล้ว แต่ถ้าจะไปบอกฟีฟ่า เอ เอฟ ซี คุณมีเจตนาอะไรหรือไม่ ส่วนคำถามที่ว่าถ้าบิ๊กออสเนี่ยลาออกไปจริงแล้วใครที่เหมาะสมจะมาแทนบังยีเปิดเผยนะว่าตนมองว่าชั่วโมงนี้เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วเพราะเป็นคนฟุตบอลที่ทุกคนก็ให้การยอมรับนับถือส่วนตัวของเขาเองนะฮะยอมรับว่าคงลำบากหน่อยนะเพราะติดเงื่อนไขเรื่องอายุเกินแต่ก็พร้อมให้คำแนะนำนายกคนใหม่ที่จะเข้ามาทำฟุตบอลให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปอีกครั้งในครั้งนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้บิ๊กออสพร้อมจะเป็นมือขวานะฮะที่จะให้การสนับสนุนนายกคนใหม่อย่างแน่นอนโดยเฉพาะของทางปิยพงษ์ผิวอ่อนคนนี้นั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาเรื่องยังไงบอกเลยไม่อยากเจอดันเจอผลประกบคู่ลูวานคัพรอบแปดทีมสุดท้ายสุภโชคงานเข้าซะแล้วเมื่องานนี้ทีมไม่ได้อยากจะเจอมากที่สุดนะฮะแต่ก็ดันเจอซะอย่างนั้นกับผลการจับฉลากแบ่งสายฟุตบอลศึก วาย บี ซี ลูวานคัพสองพันยี่สิบสาม รอบน็อกเอาท์แปดทีมสุดท้ายปรากฏว่าคอนเซสโปรนั้นต้นสังกัดของญี่ปุ่นของทางสุภโชคสารชาติดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราประกบไปคู่ไปเจอกับทีมเต็งแชมป์ดีกรีแชมป์เจลีกฤดูกาลล่าสุดอย่างทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสส่วนทางอุระวะเรดไดมอนด์ทีมพันธมิตรเมืองทองจะพบกับทางกัมบะโอซาก้าผลการจับสลักประกบคู่ลูวันคัพสองพันยี่สิบสาม รอบแปดทีมสุดท้ายมวยดังต่อไปนี้คาชิมะแอตเลอร์พบนาโกย่าแกรมปัสอาวิฟาฟุกุโอกะพบกับทางเอฟซีโตเกียวอุระวะเรดไดมอนด์พบกับทางกัมบะโอซาก้าและก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสพบฮอกไกโดคอนเซสโปโรสำหรับการแข่งขันศึกลูวันคัพสองพันยี่สิบสาม รอบแปดทีมสุดท้ายจะแข่งในระบบเหย้าเยือนนัดแรกจะเตะในวันที่หกกันยายนและนัดที่สองเตะวันที่สิบกันยายนที่จะถึงนี้อ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็อาจจะหนักหน่อยนะฮะแต่ยังไงซะ พวกเรานั้นเป็นกำลังใจให้กับทางสุภโชคสารชาติกันด้วยนะครับสู้ๆนะฮะเจ้าเช็ค เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไง Breaking News แฟนบอลอุลตร้าไทยแลนด์ออกแถลงการถึงประเด็นฟุพลุแฟร์แมตช์ทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้นะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนื้อหานั้นระบุเลยนะว่าอุลตร้าไทยแลนด์ขอรวบรวมเหตุการณ์ไทม์ไลน์และก็ภาพบางส่วนเพื่อแถลงเหตุการณ์จุดพลุแฟร์ในสนามในแมตช์ เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเริ่มจากที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเกมไทยเกาหลีใต้จบลงไปแล้วแฟนบอลบางส่วนได้ออกจากสนามไปแล้วนักเตะ ยู สิบเจ็ด ปีได้เดินมาขอบคุณแฟนบอลทั่วสนามแล้วมาจบที่สุดท้ายที่กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักฟุตบอลที่ชาติทีมชาติไทยทุกชุดซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาการแข่งขันจบไปแล้วเกิน สามสิบ นาทีมีการจุดพลุแฟร์ในสนามจริงแต่ทำหลังจากเกมจบเกินเวลาถ่ายทอดสดแล้ว ข้อที่สอง ระหว่างจุดพลุแฟร์นั้นมีการยั่วยุจากทางเจ้าหน้าที่ เอ เอฟ ซี คนหนึ่งในสนามจริง มีการชูนิ้วกลางจากทางเจ้าหน้าที่ มีการเดินเข้ามาประชิดกวักมือเรียกยั่วยุกองเชียร์ หลังจากนั้นจึงมีการโยนแฟร์ลงไปในสนามจริง ข้อที่สาม ทางกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ขอโทษนักฟุตบอลเยาวชน ยูสิบเอ็ด ปีทุกคนที่ทำให้บรรยากาศมันไม่ดีจากความวุ่นวาย เรายังคงสนับสนุนน้องๆ ไม่ได้มีเจตนาหรือว่าทำตำหนิผลงานการแข่งขันกับน้องๆ เพราะเรานั้นตามเชียร์น้องๆ มาตั้งแต่วันแรกเห็นถึงความทุ่มเทและก็เต็มที่กับเกมในครั้งนี้ ทางกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ขอโทษทางสมาคม บี จี และก็แฟนบอล บี จี ที่ทำให้สนามอาจจะเสียหาย ทางเราได้เตรียมคนติดต่อประสานงานเพื่อซ่อมแซมชดใช้ค่าเสียหาย อันเนื่องมาจากเราทุกส่วนอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ ข้อที่สี่ เรื่องคดีความใดๆที่บุคคลใดได้แจ้งความเอาไว้นั้น ทางเราเองได้มีการประสานงานติดต่อกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจล่วงหน้าเพื่อจะเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว และทางกลุ่มเองจะต่อสู้ในคดีชั้นศาลเพื่อจะให้รู้ว่าแฟร์พุเนี่ยไม่ใช่อาชญากรรมร้ายแรงที่ทำลายฟุตบอลไทยในครั้งนี้หรอกนะ ข้อที่ห้า กลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์มีอุดมการณ์ทางการเชียร์ตามหลักสากลด้วยความหนักแน่นเข้มแข็ง แม้มันอาจจะไม่ถูกกับทางกฎของไทยเราก็เป็นได้ แต่เราสามารถพูดคุยเรื่องกฎปรับเปลี่ยนกฎบางอย่างได้เหมือนกับกฎหมายหลายๆตัวในไทยที่ได้ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อก้าวตามความศิวิไลซ์ของการเชียร์ให้ทันเรามีความหวังว่านายกคนใหม่จะมีวิสัยทัศน์และก็เปิดใจพูดคุยอย่างจริงจังกับกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์ถึงวิธีการแสดงออกในการเชียร์ไม่ให้มีผลกระทบจากทางการในของเราในอนาคต เพราะทางกลุ่มเองจะยังเดินหน้ายึดมั่นแนวทางการเชียร์แบบนี้ต่อไป สุดท้ายขอบคุณคนที่เกลียดและก็ประณามเราในทุกๆสื่อทุกๆด้าน แต่มีประโยคหนึ่งที่อยู่ว่าเขาพยายามกลบฝังเราให้จมลงดินโดยไม่รู้ซะแล้วว่าเรานั้นคือเมล็ดพันธุ์ และพบกันใหม่นะ ลง ลงนามโดยอุลตร้าไทยแลนด์ โอ้โห เป็นว่างานนี้ก็เป็นว่าก็ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาได้ยังไงอยากเจอโปรแกรม เอส อี เอ ซี Volleyball League เวียดนามรอเจอวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม นะ โดยทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเสร็จสิ้นภารกิจบนเวทีโลกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม หรือ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ลงแข่งขันไปทั้งสิ้น สิบสอง นัด ชนะไป สอง แพ้ไป สิบ มีทั้งหมด แปด แต้ม จบอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนน อย่างไรก็ตามวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยังมีภารกิจในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ประเทศโปแลนด์ แต่รายการต่อไปของทีมสาวไทยคือการแข่งขัน เอส อี เอ Volleyball League ซึ่งทีมคู่ปรับสำคัญอย่างวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม ตั้งตารอที่จะพบกับทางวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หลังต้องพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับทางทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศ ชิงเหรียญทองซีเกมที่ผ่านมา ซึ่งทางด้านแฟนๆเวียดนามมองว่าทั้งสองทีมกำลังโคจรมาพบกันในช่วงเวลาที่เหมาะสม และก็ถึงเวลาแล้วที่จะเก็บชัยชนะเหนือทีมชาติไทย โดยทีมสาวไทยเพิ่งจะแพ้มา แปด นัดรวด ส่วนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเพิ่งจะประกาศคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสาม เข้าไปเล่นใน เอฟ ไอ วี บี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม เพื่อชิงตั๋วไปลุยศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้สำหรับการแข่งขัน สี่ วอลเลย์บอลลีกจะแข่งขัน สอง สนาม เลกแรกแข่งขันที่ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก สิงหาคม และเลกที่สอง แข่งขันที่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ